titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เป็นเวลานานกว่า สาม เดือนแล้วที่หวังอี้ป๋อเข้าร่วมการถ่ายทำราชาแห่งท้องฟ้าต่อจากนิรนามได้อย่างราบรื่น แทบไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ยกเว้นข่าวเป็นครั้งคราว แม้ว่าความนิยมของภาพยนตร์ที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนความลับจะไม่ลดลง แต่อัตราการแสดงก็เกือบเสร็จสิ้นแล้ว สำหรับเจ้าของแบรนด์และการทำธุรกิจของเขา อัตราการเปิดเผยที่สูงและปริมาณหัวข้อที่สูงของโฆษก เป็นคุณลักษณะที่สำคัญในการช่วยส่งเสริมแบรนด์ การสามารถประกาศการรับรองใหม่ของหวังอี้ป๋ออย่างเป็นทางการได้ในขณะนี้ ก็เป็นการแสดงถึงมูลค่าทางการค้าของหวังอี้ป๋อที่สูงมาก ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องบรรจุภัณฑ์ต้องเตรียมการเป็นพิเศษ โฆษกคนใหม่จะประกาศอย่างเป็นทางการเพื่อพบกับทุกคนนานแล้ว ชามาสเตอร์คงใช้ทัศนคติของเขาเพื่อสนับสนุนโฆษก ซึ่งทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกอบอุ่น ในฐานะที่เป็นดาวเด่นของการจราจรในประเทศในปัจจุบัน หวังอี้ป๋อจะไม่ค่อยปรากฏตัวมากนักในปี สองพันยี่สิบสอง และเขาจะไม่ปรากฏตัวออกมาเมื่อเขาเข้าสู่ทีมการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า แต่แฟนๆเคารพตัวเลือกของเขามาก และรอคอยการกลับมาของเขา มีข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าหวังอี้ป๋อปฏิเสธการรับรองโฆษณาจำนวนมาก เพื่อที่จะสร้างละครและตอนนี้ก็มีสัญญาณการกลับมาของเขาในที่สุด ตามข่าวอย่างเป็นทางการ ผลิตภัณฑ์รับรองผลิตภัณฑ์แรกของหวังอี้ป๋อก็คือ ชาดำเย็นได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากการอุ่นเครื่องล่วงหน้า และแฟนๆไม่ได้เจอหวังอี้ป๋อเป็นเวลานาน ทุกคนจึงสนับสนุนตัวเลือกของเขาในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดีใช้เวลานานก่อนการประกาศอย่างเป็นทางการ เวยป๋อของไอแบล็กทีอย่างเป็นทางการ นั้นระเบิดมาก และสื่อวิดีโอที่เกี่ยวข้องไม่ได้รับการเผยแพร่ ในโฆษณานี้หวังอี้ป๋อปรากฏตัวในชุดเสื้อผ้าสามชุด และสินค้าสามชิ้น การผสมผสานระหว่างการเคลื่อนไหวและความนิ่งของเขานั้นดูดีมาก หนึ่งชั่วโมงหลังจากที่โฆษกประกาศอย่างเป็นทางการ ยอดขายก็ออกมาเช่นเดียวกัน ตามข้อมูลที่แสดงโดยแพลตฟอร์มเดียว มีลิงก์ทั้งหมด หก ลิงก์ในย่อหน้าเดียวกัน และยอดขายรวมสูงเกิน สาม ล้านหยวน หรือ สิบห้าจุดแปดสามเก้า ล้านบาท นี่เป็นเพียงแพลตฟอร์มเดียวเท่านั้น และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีผู้คนเข้าซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ สินค้าขายดีในครั้งนี้ไม่ใช่รสชาดำสีส้มเหลือง ที่ทุกคนคุ้นเคย แต่เป็นผลิตภัณฑ์สีดำอีกชนิดหนึ่ง ข้อมูลของบริษัทมีข้อมูลเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว แต่การดูสูตรของข้อมูลนั้น เป็นที่เข้าใจได้ ไม่มีน้ำตาล แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเป็นมิตรกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ดูเหมือนว่าหวังอี้ป๋อจะเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆมาก ในขณะที่ไล่ตามดาราทุกคนก็ไม่ลืมเกี่ยวกับการจัดการร่างกายของตัวเอง การรับรองของหวังอี้ป๋อชาดำเย็นขายมากกว่า สาม ล้านหยวนในเวลาหนึ่งชั่วโมง และสูตรขายที่ร้อนแรงมากที่สุดก็คือชาดำเย็น ที่เป็นมิตรสำหรับคนรักสุขภาพ ไม่เพียงเท่านั้นในระหว่างนี้ได้เกิดปรากฏการณ์เน็ตล่มในทันทีอีกด้วย ต้องบอกว่าแรงคิดถึงของแฟนๆที่มีต่อหวังอี้ป๋อนั้น ยังคงดีมากเช่นเดียวกัน และตอนนี้หวังอี้ป๋อมีแบรนด์อยู่ในมือทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด แบรนด์แล้วนะคะ ต้องบอกว่าสูงที่สุดในหมู่นักแสดงทั้งหมด แม้ว่าเขาอายุยังน้อยแต่ความไว้วางใจ และการส่งเสริมด้านภาพลักษณ์ทางธุรกิจของเขานั้นโดดเด่นอย่างมากค่ะ เขาได้ครองอันดับแรกมานานติดต่อกันหลายปีแล้ว ตั้งแต่เฉินชิงลิ่งระเบิด ผลงานด้านภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ และรายการวาไรตี้ต่างๆมีมาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนกันไปเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันเซียวจ้านก็มียอดทางธุรกิจสูง เป็นอันดับสองรองจากหวังอี้ป๋อ เนื่องด้วยล่าสุดบะหมี่มันฮั่นต้าซานไม่ได้ต่อสัญญา ทำให้จำนวนแบรนด์ของเซียวจ้านในปัจจุบันยังคงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แบรนด์ค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการชิงหลาง ผู้ให้ความบันเทิงในวงการบันเทิงก็เริ่มมีอาชีพของตัวเองอย่างปลอดภัย และนักลงทุนก็เริ่มมีแผนใหม่สำหรับดาราจราจร แต่สตรีมบนสุดยังคงเป็นสตรีมอันดับต้นๆ และสถานะของพวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้สั่นคลอนด้วยสิ่งนี้ แต่พวกเขายังคงก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น ในแวดวงความบันเทิงแบบผสมผสาน และนักแสดงหนุ่มเซียวจ้านก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวดีมากมายเกี่ยวกับเซียวจ้าน เขาได้เข้าร่วมทีมการถ่ายทำใหม่เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ และโมเซินต่อสัญญากับเขาในต้นเดือนมีนาคม อาจกล่าวได้ว่าภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ และธุรกิจของเขาไม่เคยขาดแคลนทรัพยากรใหม่ๆ เมื่อดูที่เนื้อหาของทรัพยากรทางธุรกิจในปัจจุบันของเซียวจ้าน ดาราชายส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมบันเทิงอาจไม่สามารถจับคู่กับเขาได้ ตอนนี้เซียวจ้านได้รับการรับรองที่หรูหราสามรายการ กุชชี่ ทอส เซนิต และทั้งหมดนี้เป็นชื่อเสียงระดับสูงสุด แสดงให้เห็นว่าเจ้าของแบรนด์ชื่นชอบเซียวจ้านมากเป็นพิเศษ แฟนๆในต่างประเทศของเซียวจ้านได้โพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลของพวกเขา ว่าโปสเตอร์ทอสของเซียวจ้านได้เข้าสู่ศูนย์การค้าซาวคอร์สในสหรัฐอเมริกา มีรายงานว่าศูนย์การค้านี้เป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนีย และเป็นอันดับสามในสหรัฐอเมริกา ประกอบด้วยแบรนด์หรูชั้นนำระดับนานาชาติเกือบทั้งหมด ในภาพส่งเสริมการขายที่ออกโดยศูนย์การค้านี้ จะเห็นได้ว่าทอดแขวนโปสเตอร์ของเซียวจ้านในร้าน ที่เด่นชัดที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ของศูนย์การค้า ได้ synchronize ข่าวนี้กับแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ เมื่อดูจากวงการบันเทิงจีนทั้งหมด มีศิลปินไม่กี่คนที่สามารถรับสิทธิพิเศษดังกล่าวนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะชอบเซียวจ้านหรือไม่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นโปสเตอร์โฆษณาของเซียวจ้าน คนที่เรารักในห้างสรรพสินค้าในต่างประเทศ ในขณะนั้นคุณจะรู้สึกภูมิใจมากแค่ไหน ว่าดาราของจีนไปต่างประเทศเพื่อส่งออกวัฒนธรรม อันที่จริงแล้วหลังจากที่ทอดได้ลงนามรับรองกับเซียวจ้าน พวกเขาเคยทำแบบเดียวกันในประเทศอื่นๆมาก่อน ซึ่งแสดงถึงเสน่ห์ที่เป็นของชาวตะวันออก นอกจากทอสซึ่งมี layout ดังกล่าวแล้ว การรับรองที่หรูหราอื่นๆ และธุรกิจอื่นๆที่ร่วมงานกับเขา ยังถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอิทธิพลในต่างประเทศของเซียวจ้านนั้นสูงอย่างมากค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านได้ออกอากาศในต่างประเทศ และได้รับชื่อเสียงที่ดีมาก ไม่ต้องพูดถึงว่าเซียวจ้านอยู่ในรายชื่อแนวโน้ม ของเทรนด์โลกมาแล้วหลายครั้ง เขาได้รับการสนับสนุนและชื่นชอบจากแฟนๆต่างชาติมากขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้แฟนๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้การสนับสนุนเซียวจ้านอย่างเงียบๆ และประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย พิจารณาจากการรับรองทั้งหมดของเซียวจ้านในปัจจุบัน เป็นสถานการณ์ที่วินวินทั้งสองฝ่าย ฝ่ายแบรนด์ยินดีที่จะส่งเสริมเซียวจ้าน และเซียวจ้านก็เต็มใจที่จะเพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ ในขณะเดียวกันด้านแบรนด์ก็ยังได้รับมูลค่าการซื้อขายมากกว่าที่คาดไว้ ซึ่งเป็นธุรกรรมที่คุ้มค่าและความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่าย ก็คุ้มค่าเช่นเดียวกัน อาชีพของเซียวจ้านตกต่ำหลังจากประสบกับเหตุการณ์ทางดิจิทัล แต่เขาก็ยังอาศัยความพยายามของตัวเอง ที่จะกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ในปีที่แล้วเขาได้มีส่วนร่วมในละครเวทีเรื่อง Dream และ Dream นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลสามการรับรองใหญ่ ภายในห้าเดือนนับตั้งแต่การกลับมาของเขา ความสำเร็จดังกล่าวไม่เคยมีมาก่อนในหมู่คนดังในวงการบันเทิง และเบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้คือการทำงานหนักของเขาเอง ความพยายามทั้งหมดของเขาตอนนี้ดูเหมือนจะได้รับรางวัลที่ดีที่สุด และเขายังคงทำงานอย่างหนักเพื่อก้าวไปข้างหน้าและฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้น หลังจากตอนจบของ The Oath of Love หลายคนคิดว่าความนิยมของรายการจะลดลง แต่นี่ไม่ใช่กรณีของเรื่องนี้ ตามข้อมูลของแพลตฟอร์ม แม้แต่ว่าหลังจากการออกอากาศสิ้นสุดอย่างเป็นทางการ และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ดัชนีฮิตของรายการยังอยู่ในระดับสูงในรายการ ด้วยคะแนนมากกว่าร้อยล้านต่อวัน บางทีข้อมูลอาจไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้ แต่ตัวเลขเหล่านี้พิสูจน์ได้ว่า ละครที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านได้รับความนิยมมากเพียงใด การที่ผู้ชมจดจำตัวละครได้ นอกเหนือไปจากการแสดงด้วยสีสันที่แท้จริงแล้ว บางทีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ความเห็นอกเห็นใจ ในการให้สัมภาษณ์ของ Entering the Drama เสี่ยวจ้านยอมรับว่าเมื่อเขาได้รับบทและบทบาทใหม่ ความรู้สึกเกรงใจของเขาจะทำให้ตัวเองตกต่ำที่สุด กล่าวคือการประสานเข้ากับตัวละครโดยไม่มีท่าทางใดๆ เท่านั้นคุณก็จะชนะการยืนยันจากผู้ชมด้วยการแสดงด้วยความรัก บทบาทของกู้เว่ยเป็นเช่นนั้น ในการให้สัมภาษณ์ เสี่ยวจ้านยังกล่าวอีกว่าบทบาทใหม่นี้ เป็นความท้าทายใหม่ในการฝ่าฟันตัวเอง แนวเรื่องที่ยังไม่เคยลองและฉากที่ไม่เคยแสดง มีความรู้สึกตึงเครียดมากหรือน้อย แต่ความท้าทายไม่ได้หมายความว่าจะหยุด เสี่ยวจ้านจะสื่อสารกับผู้กำกับอย่างจริงจัง หารือรายละเอียดกับคู่หูหยางจือ ทำให้ตัวละครและพล็อตโดยรวมมีความสมบูรณ์แบบ และน่าเชื่อมากขึ้นสำหรับผู้ชม ด้วยความเคารพในอาชีพนี้ เสี่ยวจ้านไม่เพียงแต่จะชนะใจผู้ชมเท่านั้น แต่ยังได้รับความชื่นชมจากวงการอุตสาหกรรมนี้อีกด้วย และยังเป็นก้าวสำคัญในการทำลายพันธนาการของการแสดงของเขาเองด้วย โดยเหตุนี้ในฐานะที่เป็นไอดอลที่ดีและมีคุณภาพสูง เสี่ยวจ้านจึงได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่อง จากแพลตฟอร์มกระแสหลักของช่อง ซี ซี ที วี สำหรับความสามารถทางธุรกิจของเขา ก่อนที่ความแข็งแกร่งของละครเรื่องนี้จะผ่านไป การแสดงใหม่ของเซียวจ้านได้รับการกล่าวถึงอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่กี่วันที่ผ่านมาการประชุม ซี ซี ที วี ซิงหมิง Cloud Poetry Conference ซึ่งจัดโดยแพลตฟอร์ม ซี ซี ที วี ได้พบกับผู้ชม เซียวจ้านได้ท่องบทกวีที่มีชื่อเสียงของซูชี เพื่อยกย่องฤดูใบไม้ผลิ และบทกวีที่ติดหูหุยชง Spring River Evening Screen ได้นำพาผู้ชมเข้าสู่ห้วงแห่งทัศนียภาพของฤดูใบไม้ผลิ อย่างไรก็ตามเมื่อละครล่าสุดของเขาออกอากาศ มีเสียงที่ไม่เป็นมิตรมากเกินไป และไม่มีข่าวใดๆที่เป็นลบอีก เมื่อเซียวจ้านได้รับการยอมรับและปรากฏตัวจากแพลตฟอร์มกระแสหลัก ช่อง ซี ซี ที วี ตอนนี้มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ด้วยความนิยมที่สูงมากและรูปร่างที่ยอดเยี่ยมในผลงานของเขา นักแสดงหนุ่มเซียวจ้านกำลังใช้จุดแข็งของเขาเอง เพื่อพิสูจน์ความสามารถทางธุรกิจของเขา จนถึงวันนี้ผลงานสองชิ้นของเซียวจ้านใน เอฟ โฟร์ และ The Oath of Love ยังคงร้อนแรงมาก และความร้อนยังคงส่งออกมาเรื่อยๆไม่รู้จบ และเอฟเฟกต์นี้ยังคงอยู่เป็นเวลานาน นอกจากนี้ละครสองเรื่องนี้ยังได้รับการจองจากหลายประเทศในต่างประเทศอีกด้วย ซึ่งทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ขึ้นของหนึ่งครัวเรือนหนึ่งเว่ย ในขณะที่เซียวจ้านกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่ ทะเลในฝัน ด้วยเหตุผลที่ว่าเซียวชุนเฉิงต้องใช้เวลานาน กว่าจะได้พบกับผู้ชม ดังนั้นอีกูเหยาจึงเป็นละครที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในเวลานี้ ในขณะเดียวกันเค้กจำนวนมากกำลังตกลงมาจากฟากฟ้า และตารางงานของเซียวจ้านก็จัดเต็มทุกวัน เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สำนักงานใหญ่ศูนย์สารคดี ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ได้วางแผนเป็นพิเศษสำหรับรายการพิเศษของซิงหมิง The Great Beauty of China โปรแกรมนี้ได้ใช้เวลาในการถ่ายทอดสดช้ากว่า เจ็ด ชั่วโมง รวมการถ่ายทอดสด สาม ชั่วโมงเป็น สิบ ชั่วโมง เซียวจ้านไม่ปรากฏตัวจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา และแขกที่รอต่างก็คิดว่าศึกครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเซียวจ้านจะมาตอนจบอีกแล้วหรอ แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเซียวจ้านจะปรากฏตัวที่นั่นจริงหรือไม่ แต่แฟนๆหลายคนก็นั่งรออยู่ในห้องถ่ายทอดสด ตั้งแต่เช้าตรู่ และในเวลา สิบหกนาฬิกา เสียงหรือเงาของเซียวจ้านก็ยังไม่ปรากฏขึ้น แต่ในแง่ของผู้จัดรายการก็ยังต้องส่งเสริม และเป็นกำลังใจให้กับปีเตอร์แพน เป็นรายการวัฒนธรรมดั้งเดิมที่จริงจังมาก ผลก็คือลิงก์เล็กๆนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่น แม้ว่ารายการดั้งเดิมนี้จะไม่เหมาะกับความบันเทิง แต่ห้องถ่ายทอดสดก็มีแฟนๆจำนวนมากมารอการปรากฏตัวของเซียวจ้าน ทางรายการตั้งค่าการโต้ตอบและการจับฉลาก เพียงเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนโต้ตอบกันมากขึ้น ในการประกาศรางวัลผู้โชคดีในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา เป็นผู้ใช้หลายคนที่มี ไอ ดี ว่า เป็นภรรยาของเซียวจ้าน เซียวจ้านไลฟ์ฟูหรือการสนับสนุนที่ดีสำหรับเซียวจ้าน และเซียวจ้าน หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นวันเกิดของเซียวจ้านถูกเลือกให้รับรางวัล เจ้าภาพจะมีการออกอากาศการจับรางวัลทางออนไลน์ สิ่งที่คนคาดไม่ถึงก็คือ ไอ ดี ของผู้โชคดีคนแรกที่ได้รับรางวัลก็คือ ภรรยาของเซียวจ้าน จังหวะที่ ไอ ดี ภรรยาของเซียวจ้านถูกเจ้าภาพประกาศรายชื่อ พิธีกรและแขกรับเชิญต่างก็มีความสุขมาก และพากันหัวเราะด้วยความถูกใจ เมื่อได้ยินชื่อเล่นของ ไอ ดี นี้ และชาวเน็ตในคอมเมนต์ก็บอกว่าใครแอบอ้างสิ่งนี้ คนอื่นๆยอมรับในจุดนี้และเขาได้ขอบคุณ ซี ซี ที วี ที่มอบรางวัลนี้ให้กับเขา ที่น่าชื่นชมมากที่สุดก็คือณเวลานี้จำนวนคนในห้องถ่ายทอดสดมีสูงถึง สองจุดเจ็ด ล้านคน และยังมีภรรยาของเซียวจ้านเข้าร่วมงานอีกด้วย อย่างไรก็ตามครั้งสุดท้ายที่ปีเตอร์แพนปรากฏตัวสูงมากก็คือ ในห้องถ่ายทอดสดของหวังเหมิงในช่วงโอลิมปิกฤดูหนาว แฟนคลับที่มีไอดีชื่อเซียวจ้านไว้ หรือภรรยาของเซียวจ้านถูกเรียกโดยพิธีกร เพื่อรับของรางวัลหลังจากที่เขาอยู่ในอันดับที่หนึ่งอย่างเหมาะสม ซึ่งตลกมากจริงๆ แน่นอนว่าเซียวจ้านจะมีเสน่ห์มากเกินไป ดูเหมือนว่าจะมีภรรยาของเซียวจ้านอยู่ทุกหนทุกแห่ง ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเมื่อมีคนส่งของ คนส่งของตะโกนว่า ภรรยาของเซียวจ้านมาลงชื่อรับของด้วย และเด็กหญิงตัวเล็กๆสี่หรือห้าคน ถึงกับหันกลับมามองในทันที การแสดงบทกวีจีนที่สวยงามอย่างต่อเนื่อง เป็นการเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้ชื่นชมความงามของภูเขา และแม่น้ำของมาตุภูมิในช่วงเทศกาลดั้งเดิม ของเทศกาลเชงเม้ง ไม่เพียงเท่านั้นในระหว่างการถ่ายทอดสดของรายการ ยังมีนักแสดงยอดนิยมมากมายที่เชิญมาเพื่อให้เราได้ชื่นชม และสัมผัสแม่น้ำและภูเขาที่ยอดเยี่ยม ของมาตุภูมิในฤดูใบไม้ผลิ และสัมผัสเสน่ห์อันไร้ขอบเขตของวัฒนธรรมจีน ดั้งเดิมที่ยอดเยี่ยม หลายคนบอกว่าพวกเขาติดงอมแงมในทันที เนื่องด้วยนักแสดงและดาราที่ได้รับเชิญ ที่มีชื่อเสียงมากมายเช่น ไปลู ตีริเรอป่า และมีดาราดังยอดนิยมอื่นๆอีกมากมาย และแน่นอนว่าเมื่อเซียวจ้านได้รับการแนะนำจากช่อง ซี ซี ที วี กล่าวว่า เอ็กอาร์มี่กุยเย่ จะพาคุณไปชื่นชมฉากฤดูใบไม้ผลิในบทกวี และสัมผัสถึงความโรแมนติกของ The Ode of Love ในฤดูใบไม้ผลิที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ไม่เพียงแต่แนะนำเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังแนะนำสองผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขา และเล่นวิดีโอของสองเรื่องนี้เป็นการนำเสนออีกด้วย แน่นอนว่าเป็นเพราะสองละครนี้ได้รับความนิยมมากจริงๆ ช่อง ซี ซี ที วี ได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักการแสดงของเขาที่ออกมาเร็วๆนี้ และเขาก็ได้อ่านบทกวีในเทศกาลที่เต็มไปด้วยบทกวีของชิงมิง บทกวีที่เซียวจ้านกำลังอ่านเป็นบทกวีควอเทรนเจ็ดตัว หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อนี้ แต่เกือบทุกคนรู้จักวลีเด็ดของเขาที่ว่า ชุนเจียง Pumping Duck Puppet หรือเป็ดน้ำแห่งฤดูใบไม้ผลิผู้เป็นศาสดาแห่งชุนเจียง บทกวีที่สวยงามเช่นนี้ประกอบกับการอ่านของเซียวจ้าน ทำให้ผู้คนตั้งตารอมากจริงๆ และภายใต้ความคาดหวังของทุกคน เซียวจ้านก็มาพร้อมกับสัมผัสที่มีเสน่ห์ เมื่อเซียวจ้านถ่ายทอดบทกวี จังหวะการอ่านรวมถึงน้ำเสียงที่ไพเราะและมีชีวิตชีวาก็ดังขึ้น พลังเสียงแม่เหล็กของเซียวจ้านก็ดังกึกก้อง บทกวีและภาพวาดเป็นธรรมชาติและสดใหม่ บทกวีนี้ประสบความสำเร็จในการเขียนถึงทิวทัศน์ของแม่น้ำ สปริงในฤดูใบไม้ผลิ กวีกล่าวว่าฤดูใบไม้ผลิไม่สายเกินไป และเรามาถึงทางตอนใต้ของเจียงหนานที่แท้จริง จากการอ่านของเซียวจ้าน ดูเหมือนว่าเราจะมาที่เจียงหนานในตอนต้นฤดูใบไม้ผลิ ดอกพีชกำลังบานสะพรั่ง มีเป็ดหลายตัวกำลังเล่นอยู่ในแม่น้ำฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิมาถึงเมื่อทุกอย่างกำลังเบ่งบาน และตากกก็เติบโตอย่างเงียบๆ ช่างเป็นทิวทัศน์ของฤดูใบไม้ผลิที่สวยงามมากจริงๆ บทกวีนี้ได้กล่าวถึงทิวทัศน์ฤดูใบไม้ผลิที่สวยงาม ประกอบกับการอ่านของเซียวจ้านทำให้งดงามยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้ผู้คนลุ่มหลงในทิวทัศน์ฤดูใบไม้ผลิที่สวยงามยิ่งขึ้น ชาวเน็ตบอกว่ารายการนี้ดีมาก โดยกล่าวว่าหลังจากฟังบทบรรยายของเซียวจ้านเรื่องทิวทัศน์ยามเย็นของหุยจงชุนเจียง พวกเขารู้สึกถึงความกระฉับกระเฉงและความมีชีวิตชีวาของฤดูใบไม้ผลิ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ บรรยากาศของเทศกาลตามประเพณีนี้ ก่อนหน้านี้มีคนพูดว่า เทศกาลตามประเพณีเริ่มมีบรรยากาศน้อยลงเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะหลายคนกำลังดื่มด่ำกับความสุขของโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ จนลืมมองทิวทัศน์รอบตัว และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ